เพิ่นให้สามแปดแปดห้าแปดแปดหกแปดแปดจ้ะ
ป้า สามตัวแตกนี่นะ
จ้ะ
แต่ว่าเจ๊ฝันได้ศูนย์แปดแปดบาทนี่ สวัสดีเจ๊เงียมครับผม
จ้ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างงวดนี้ ยังบ่ทันได้รายงานตัวจนมือสิออกแล้วพี่น้อง อ่า สำหรับเจ๊เงียนครับผมเนาะโอ้เล่าเขา
เด็กง่ายป่ะจ้ะ
รัฐบาลไทยโอ้เล่ากับเขาเนาะ
เราเข้าตัววิ่งเข้าห้ากับเจ็ด
จ้ะ
อ่าเราเข้าตัววิ่งข้างบนข้างล่าง
แล้วก็จับคู่แปดห้าห้าแปด
อ่าจับคู่เขาหาแปดแปดหาพี่น้อง อ่า เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยพอมอแล้วอ่า พรุ่งนี้ก็จะ ได้เฮกันแล้ว มาโค้งทุดท้ายพี่น้องแขนเป็นแขนเพิ่นว่า เออ <laughs> เป็นได้เจ๊ได้ห้างห้างวันนี้
งวด เลขง่ายป่ะจ้ะ
ครับผมเอารัฐบาลไทยก่อน
อันไทยอัน งวดนี้อัน
ฝันดีวะ
ห้าแปดหนึ่งแล้วจ้ะ
ว้าย วางสั้นเดี๋ยวนี้ มาแต่ทางไหน
เลขฝันจ้ะ
โอ้
เพราะว่างวดบางหันมันเกิดเข่าอยู่สองตัว
เขาสองตัว
จ้ะ
อืม
มันเข่าแปดแปดงวดบางหัน
โอ้ฝันได้แปดแปดบ่ครับ
จ้ะ ฝันได้ศูนย์แปดแปด
ว้าย ศูนย์แปดแปด เออ ได้สองตัว
จ้ะ
<laughs> โอ
มัน้เข่าสองตัว
ย เออซื้อบ่ล่ะเจ๊ซื้อบ่ล่ะคือจังไหนมันเป็นไหนเป็นจังสั่นที่ บางคนกับฝันได้บ่ซื้อเด้อคันว่าแปดแปดบ่มักหลายว่าซั่น
จ้ะ
อืม
เทิงมันไอ เป็นเลข เลขมาจากอิสราเอลพร้อมจ้ะ
ฮะ
งวดบางหันมันเป็น เลขมาจากอิสราเอลนั่น
โอ้
เขียนให้เซียนขุนไก่อยู่
เลขลับบ่
จ้ะ
อิสราเอลนี่
จ้ะ
เอ้าเขาเขาเจ้าให้มาตัวไหนเจ๊
งวดนี้ให้ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าจ้ะ
ศูนย์ศูนย์ห้า
จ้ะห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เลขลับอิสราเอล
จ้ะ
งวดว่าหันให้แปดแปด
งวดบางหันให้ สามแปดแปด
เอ้าก็สามตัว
ห้าแปดแปด
ฮะ
หกแปดแปดจ้ะ
เอา
ก็เจ้าให้ก็เจ้าให้สามตัว
อ่ะมีตัวใดเนี่ย
ไอ เพิ่นให้สามแปดแปด ห้าแปดแปดหกแปดแปดจ้ะ
ป้า สามตัวแตกนี่นะ
จ้ะ
แต่ว่าเจ๊ฝันได้ศูนย์แปดแปดบาทนี่
จ้ะ
ปะโท ปะโทเขาเจ้าให้สูงวดว่าเจ๊อิสราเอลนี่รับอิสราเอลนี่
ไอ
ฮะ
บ่รู้จะก็เจ้าอันถือมาเก็ดงวดแล้วก็เจ้าก็เลยหัวตะบอกงวดบางหันเลยจ้ะ
เจ็ดงวดซ้อนแล้ว
จ้ะ
ปะ โท สามตัวสามคู่สามหางตัวน่ะ
จ้ะ
งวดว่าหันงวดที่เจ็ดบ่เจ๊สามแปดแปดนี่
งวดที่แปดของกระเจ้าจ้ะ
งวดที่แปดแล้ว
จ้ะ
ป้าแต่ว่าเจ๊พึ่งในมาว่าหันแม่นบ่
จ้ะ ได้มาเมื่อเลขออก
เอา
<laughs> กระเจ้า ให้แปดโมงของวันที่สิบ ของวันที่สอง
เออเอาให้ให้ให้ช่วงเช้าเลยแม่นบ่
จ้ะ
เอาแต่ว่างวดนี้ ให้มาแล้วบ่
จ้ะงวดนี้ให้มาเมื่อเช้านี่จ้ะ
สิให้มาเร็วแท้
<laughs>
เฮ้
ก็เจ้ารู้ว่าเขาอุดรก็เจ้าก็เลย
เฮ้แล้วแต่มื้อ
บอก ไปหาลอตเตอรี่ให้จ้ะ
ฮะ โอ้ไปธุระมาว่าไปไปไปอุดรตีนี่ว่าหันเจ้
จ้ะ
ไปหาลอตเตอรี่
จ้ะ
ป้าโธ่ เจ็ดงวดแปดงวดซ้อนแล้วพี่น้องสามตัวด้วยสามแปดแปดพะนะ ปะโตปะโต เลขลับมาจากอิสราเอล งวดนี้ให้มาแล้วให้ไปหาลอตเตอรี่พร้อมแมันบ่เจ้
จ้ะ
มีตัวไหนเนี่ยเจ้บาทบาทมารู้บาทเดียว ปะโตปะโตตะกี้ไปรี่อยู่ไส
เขาเจ้าให้
ฮะ
มาหาศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าจ้ะ
ห้า เดี๋ยวห้าศูนย์ศูนย์
จ้ะ
แล้วก็
กลับไปกลับมากับ ศูนย์ศูนย์ห้าจ้ะ
เอ้า คู่เดียวนี่บ่เจ้
แล้วก็ แปดสามห้านำจ้ะ
โอ้แปดสามห้า
จ้ะ
อ่า
ให้มาสองหางแล้วจ้ะ
โอ้งวดนี้มีสองหาง
ก็แกให้จ้ะ ให้กลับไปกลับมาเอา
โอ้วางหันห้าแปดแปดสามแปดแปดหกแปดแปดมันบ่
จ้ะ
อ่าแต่ว่าลงท้ายด้วยแปดแปด
จ้ะ
งวดนี้ห้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็แปดสามห้า
จ้ะ จ้ะ
เน้นตัวไหนเจ๊
เพิ่นเพิ่นเน้น หาศูนย์ศูนย์หาเลยนะจ้ะ
โอ้ถ้าสองตัวก็ห้าศูนย์ ตัดเอานะเห็นมันบ่ครับ
จ้ะ
อ่า อ่าพี่น้อง แอดมินจะเขียนให้สามตัวเลยเด้อ ให้ไปเลยห้าศูนย์ศูนย์ตัดเอา เรียกเข้าเจ้าได้มา เจ็ดงวดแปดงวดแล้วพี่น้อง สามตัวเลย เลขลับอิสราเอลได้สู้งวดว่าเจ๊บานนี่เจ๊ ขึ้นว่า
ไอ้
ฮะ
เพิ่นสิได้รุ่นมาประมาณจ้ะเพราะว่า เลขเขาก็เจ้าก็ปล่อยอยู่สินะจ้ะ
โอ้
มื้ออื่น มื้ออื่นสันพาเพิ่นส่งมา เปลี่ยนตัวเลขเดี๋ยวอันสิส่งไลน์ไปให้ดอกจ้ะ
โอ้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่ เอารอติดตามเนาะมื้อสุดท้ายเนาะ
เพราะจ้ะเพราะว่ามัน งวดมันหันเพิ่นกับ ส่งมาให้มื้อเลขออกเนาะ
ครับผม
จ้ะ
ป๊าดตัวสามตัวตรงๆพี่น้อง เอาสำหรับแนวทางของเจ๊มีตัวไหนครับผม
ห้าแปดหนึ่งจ้ะ
เอาอันนี้เลข ฝันเลขคำนวณ
เลขความฝันจ้ะ
โอ้ความฝันครับผม
เลขคำนวณนั่น เก้าสามเก้าจ้ะ
โอ้ เก้าสามเก้าคำนวณ
จ้ะ
อ่า
ส่วนล่างมัน ได้สี่สี่กับ แปดหนึ่งจ้ะ
ล่างสี่สี่แล้วก็แปดหนึ่ง
จ้ะ
อ้าวแปดหนึ่งมันก็เลขความฝันคือกันตัวเจ๊
จ้ะ
เนาะ มันก็ตรงกับความฝันตัวเนี่ย
เลข เลขความฝันแต่ว่า เพิ่น
ฮะ
ฝันแตะโดนแล้วจ้ะ
อ่ะฝันว่าจะได้เนี่ยเจ๊ว่าฟังเนี่ยเป็นจะได้โชคได้หมันนะบ่
เพราะว่าไอ้ มันรุ่นมามันก็มาออกลาวแม่จ้ะแต่ว่าบ่แน่ว่ามันสิออกไทยอีกบ่
โอ้แปดห้าห้าแปดนี่ออกหลายงวดเลยเด้เล่าทางต่างประเทศนี่แปดหนึ่งก็ออกแล้วนี่เนาะ
เพราะเพราะว่าในฝันนั่นไอ้ เพิ่นมาบอกสี่โต
โอ้
เพิ่นมาบอกสี่โตเมื่อนั้นเพิ่นว่า เลขออกแล้วเด้อไปซื้อเอาอัน ก็เลยถามว่าแปะเลขออกตัวใดเพิ่นว่า แปดห้าแปดหนึ่งว่าซั่น
โอ้
เพิ่นบอกสี่โตแล้วกัน ล่าง ออกศูนย์สองว่าซั่น
ครับ
มันรุ่นมากก็เลยมา เป็นซื้อเลขลาวจ้ะ
อ่า ออกอีกทีแล้วเนาะห้าแปดนี่ยังแปดหนึ่งก็ออกเก้าห้าแปดก็ออกสองรอบสามรอบแล้ว อืม
ห้าห้าแปดหนึ่ง
อ่ะ
ถามว่าสามตัวตัวใดเพิ่นว่าห้าแปดหนึ่ง
โอ้เพิ่นว่าโอ้ถามสามตัวให้ห้าแปดหนึ่ง
จ้าเพราะว่าเลข
อ่า
แล้วว่าเลขเลขออกแล้ว สี่ตัวว่าซั่น
อ่า
เลยว่าตัวใดจะไอ้เพิ่นได้ว่า แปดห้าแปดหนึ่งว่าซั่นเมื่อนั้นก็เลยอั่น
โอ้
ไปซื้อลอตเตอรี่ถึงมาซ้อมไปซื้อลอตเตอรี่จะ
เออ
กับเลขกับ ย่ำแรงผัดออกเลขแล้ว
อ่า โอ้สี่ตัวแปดห้าแปดหนึ่ง
จ้ะ
อ่าสามตัวห้าแปดหนึ่งได้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขความฝันของเพิ่น เนาะเลขสูตรคำนวณเม็ดเดียวเก้าสามเก้าครับ เนาะเลขล่างซีซีกับแปดหนึ่ง พี่น้องพิจารณาเอา แล้วก็เลขอ่า เลขลับจากเมืองนอกพี่น้อง เนาะกดติดตามใครเห็นคลิปนี้เนาะถ้ามีการเปลี่ยนแปลง เช้าวันหวยออกเราจะแจ้งท่าน อีกครั้งหนึ่งนะเจ๊เนาะ
จ้ะ
เอาตามนั้น นวลไว้เดี๋ยวเต้ไปหาลอตเตอรี่เต้เมื่อนี่เต้
จ้ะ
ได้บ่ล่ะเจ๊ได้หลายใบบ่
ได้แปดใบแล้วจ้ะ
โอ้โธ่ ห้าศูนย์ศูนย์นี่นะ
จ้ะ
โอ้
ห้าศูนย์ศูนย์กับ
อ่ะ
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์หาพร้อม
จ้ะ
อืมพี่น้องตัดเอาเด้อศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับนายมินจะสามเขียนให้สามตัวเน้นๆเลย เอาเจอกันเช้าวันหวยออกจะมีการเปลี่ยนแปลงส่งมาให้ในเด้อเจเด้อ
จ้ะ
คันมีการเปลี่ยนแปลงครับผม
เดี๋ยวอัน หมู่เพิ่นสิส่งมาให้เดี๋ยว
อ่ะ
ช่วงแปดโมงแปดโมงเก้าโมงนี่ล่ะจ้ะ
ครับท่านก็ครับผม อืม
เพราะว่าไอ้ ทางคุณมันบ่ทันแจ้งเนาะ
โอ้เวลาบ่ตรงกัน
จ้ะ
พระเจ้าบ่ให้เตือน เฮาได้สิรุ่นแล้ว โอ้ เอาไปย่ามปลุกเขาเจ้าตื่นแต่เช้านะตื่นแต่ตีสามตีสี่แต่เช้านะนะเจ๊เด้อ
จ้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านกัน เอาขอบคุณเจ๊อะไรครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับผม โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าแคนขนาดพี่น้องเลขลับจากเมืองนอก เจ็ดแปดงวดซ้อนแล้วพี่น้องงวดที่ผ่านมาบุญดูสามแปดแปดพะนะ อือพี่น้องเอ้ยขอพูดตาบไดยิน หัวตาพ่อ เอางวดนี้มาแล้วพี่น้องต่องวดเขาเขาเจ้าให้ไปหาลอตเตอรี่ ปิดเมืองซื้อแล้วเพิ่นว่า ก็พ่อไอ้มิ่นโทรหาบ่บ่ว่างเพิ่นว่ายังไม่ถึงบ้านบ่ได้ว่าไปไส เพิ่งเปิดเผยมาไปหาลอตเตอรี่พี่น้อง ห้าศูนย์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 ห้า เนาะแล้วก็นี่แหละแปดสามห้า เนาะอันนี้เลขฝันเลขของฝันเตียงยำเพิ่น ได้เพียงเด้อฝากตอน เอฟ ซี ครับผมสุขโศกมันมันถ้าพรุ่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง เนาะสำหรับเลขลับ อิสราเอลครับ